ตอนนี้คุณทวดแปซิฟิกหมายเลขแปดสองสี่และแปดห้าศูนย์กำลังจะทำขบวนกลับ ก็จะเป็นหมายเลขเก้าศูนย์สองขบวนพิเศษที่เก้าศูนย์สองจากสถานีอยุธยาปลายทางกรุงเทพสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ไปดูด้วยกันค่ะอันนี้เป็นการทำขบวนพิเศษที่เก้าศูนย์สอง ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเป็นครั้งแรก ที่ได้เจอแบบนี้ มาดูคุณทวดแปซิฟิก ทำขบวนพิเศษที่เก้าศูนย์สองด้วยกัน วันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆ ทวดจำได้แล้ว อ๋อยัง ตอนแรกนึกว่าจะได้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณอีกรอบหนึ่ง คุณทวดที่ทำหน้าที่พ่วงกับขบวนจะเป็นหมายเลข แปดสองสี่ รอบนี้ก็ยังไม่ได้ค่ะ เหมือนกับสลักจะไม่ลงล็อก เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณอีกครั้ง รอบที่สาม ได้แล้วค่ะ ตอนนี้คุณทวด หมายเลขแปดห้าศูนย์ แปดสองสี่พ่วงขบวนพ่วงริ้วเรียบร้อย พร้อมที่จะนำกลับสถานีกรุงเทพหัวลำโพง สวยงามมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้ โค้งตรงนี้สวยมาก ปลายชานชาลาสถานีอยุธยา รถที่กำลังจะเข้ามาเป็นรถด่วนขบวนที่ เจ็ดสิบหก มาดูด้วยกันค่ะ ตอนนี้คุณทวด ขบวนพิเศษที่ เก้าศูนย์สอง เรียบร้อยแล้ว จะออกจากสถานีอยุธยาราว สี่โมงครึ่ง เข้ามาแล้วค่ะ ขบวนรถด่วนที่ เจ็ดสิบหก ตอนนี้ ขบวน เก้าศูนย์สอง เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปไหนก็สะพานอย่างเดียวเลย
สะพานกับแม่น้ำ
วันนี้ได้อีกครั้งค่ะ ที่จุดนี้ Overpass ค่ะ เป็นเชิงสะพาน หมายเลข สองศูนย์ห้าสอง อำเภอบางปะอิน จุดนี้เป็นจุด World Class มีผู้คนทั่วโลกชาวต่างชาติอยากจะเจอจุดนี้สุดๆ วันนี้ก็เช่นกัน รถจะถ่าย ขบวนพิเศษที่ เก้าศูนย์สอง และขบวนที่ หนึ่งสามหก สักพักหนึ่งจะเข้ามา มาแล้วค่ะ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามหก คิว เอส วาย วันนี้ทวดตามไม่ทัน
เฮ้ยไฟกระพริบว่ะ
เร็วมากง้างกล้องไม่ทันเลย
แล้วมันก็โหลดช้า
ทวดมาแล้วค่ะ ขบวนรถจักรไอน้ำแปซิฟิก ขบวนพิเศษที่ เก้าศูนย์สอง อยุธยากรุงเทพ
นี่ลังด้วยลังหนึ่ง โอ้โหรถบรรทุกมาทีเดียวจบเลยโอ้ย
รถประคองตามมา เข้ารางสาม
เค จี เค ประคอง จี เค
คุณปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สี่หนึ่ง วันนี้ทำหน้าที่ประคอง พอขอรอ ฮอตที่สุดในพศนี้ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากพี่เจี๊ยบ ที่สุด เฟรมนี้คือที่สุดมากค่ะ ขบวนหนึ่งสามหกไปก่อน เสียดาย ทวดตามไม่ทัน น่าจะแซงกันก่อนที่จะเข้าโค้ง เดี๋ยวไปเจอกันที่บางซื่อค่ะ ทีมงานคุณภาพ ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่ได้นำพามาจุดนี้อีกครั้งหนึ่งคุณทวดกำลังผ่านบางซื่อไปค่ะ กำลังเดินทางเข้ากรุงเทพ เมื่อกี้คือลุ้นสุดใจมาก วิ่งลงจากรถ ตอนนี้ทวดกำลังจะกลับธนบุรี มารอส่งทวดด้วยกันที่สถานีบางซื่อ รถก็คงจะจบที่สถานีบางซื่อค่ะ เพราะเข้าไปที่สถานีหัวลำโพงไม่ทัน ก็เลยต้องดักส่งทวดที่สถานีบางซื่อ ตอนนี้เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาในชานชาลาที่สอง สถานีบางซื่อ เวลาที่ปู่กลับธนบุรีก็จะไม่มีริ้วพ่วงไปด้วย ก็จะมีแค่คุณทวดแปซิฟิก หมายเลข แปดสองสี่ และ แปดห้าศูนย์ ตอนนี้เข้ามาในชานชาลาที่สอง เจ้าหน้าที่ประกาศไม่ให้คนข้ามไปมาแต่ก็ยังมีอยู่แสงไฟที่สถานีบางซื่อสวยมากวันนี้ ทวดดับไฟเข้ามา เห็นแต่ควัน มีคนรอส่งคุณทวดเยอะค่ะ ที่สถานีบางซื่อ ครั้งนี้คงไม่ได้ตามไปที่ธนบุรีแต่ก็จะรอส่งที่ ก็เลยต้องมารอส่งที่นี่ทวด แปดสองสี่ และ แปดห้าศูนย์ เข้ามา ส่วนขบวนธรรมดาที่ สองหกสอง ก็กำลังจะเข้ามาเช่นกันส่วนสถานีกลางบางซื่อตอนนี้ก็ประกาศตลอดเวลา รถกำลังจะออกเหมือนกัน รถขบวนรถเร็ว รถด่วน รถด่วนพิเศษ ขบวนพิเศษ ก็อยู่บนสถานีกลาง ก็ลั่นกันตลอดหนึ่งปีจะมีแค่หกเที่ยวเท่านั้น สำหรับการเดินรถจักรไอน้ำ วันนี้ก็เนื่องในวันพระปิยมหาราช ก็มีการเดินขบวนพิเศษที่ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง กรุงเทพอยุธยาและอยุธยากรุงเทพ เหมือนทวดจะไม่จอด วิ่งผ่านสถานีบางซื่อไปแล้ว ขอให้คุณทวดสุขภาพแข็งแรงและอยู่กับพวกเราไปนานๆ เจอกันอีกทีวันที่ ห้า ธันวาสำหรับรถก็คงต้องจบที่คลิปนี้ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญ ไว้เจอกันวันที่ ห้า ธันวา สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ